ยังไงบ้างวันนี้สักลายมือเศรษฐีนะคะ
ดีค่ะ
อ่าผลงานนะคะถูกใจนะคะ
ถูกใจค่ะ
นะคะอ่าเขาเรียกว่าเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะคะ
จ้ะ
พอทนได้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ถูกใจนะคะ เส้นที่สักให้นะคะก็
ถูก ถูกใจค่ะ
สักเส้นเกี่ยวกับเรื่องเดินทางนะคะ ต่างประเทศให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
เหมือนว่าเรามีเงินแล้วมีโชคมีลาภก็พาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะ
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เส้นเรื่องของโชคลาภเรื่องของ ลูกค้ามีจุดจุดดำตรงเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่เนาะก็ได้สักให้เป็นสีแดงจะได้โชคดี
จ้ะ
เพราะว่ามีจุดดำตรงเนื้อคู่ตรงเนี้ยนะคะ เส้นคู่อะค่ะจะได้คู่ที่ไม่ค่อยสมหวังโดนหลอกนะคะ เอารัดเอาเปรียบนะคะ
<chuckles>
อาจจะจะจะไม่ค่อยดีนะคะ
ใช่ๆอือฮึ
ก็เลยสักแก้เคล็ดให้เป็นสีแดงไปก็จะได้เจอคนดีเจอคู่ดีนะคะ
ค่ะๆจริงจริง
จริงไหมที่เกิดขึ้นจริงไหมที่แบบตรงนี้นะคะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ
จริง จริงจริง
อันนี้ก็ได้แนะนำให้ลูกค้าไปเติมคารวะทำจมูกนะคะ
จริง
เป็นเสริมโงเ่เฮงนะคะ เพราะว่าลูกค้าน่ะค่ะจมูก ฐานหาเงินเก่งอยู่แล้ว
ไม่มีหน้า
แต่ว่าเหมือนว่าแอ่งไม่มีตุ่มเก็บทรัพย์นะคะ
ใช่
ทำให้หาเงินมาได้เนี่ยมันไหลทิ้งหมดเสียหมดนะคะ
ใช่
ก็คือไปแก้ตรงนี้แก้จมูกไปเสริมจมูกก็จะได้ครบเลยนะคะ ลายมือสักและจมูกที่เนี้ยก็จะทำให้แบบโงเ่เฮงอะไรดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนินเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเอิบอิ่มถือว่าดีแล้วมันก็เหลือเหมือนว่า แอ่งเก็บทรัพย์นะคะ ไม่ค่อยมีเหมือนว่าเหมือนที่เก็บทรัพย์แค่นิดเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
มันทำให้เวลาเป็นคนหาเงินเก่งนะ แต่ว่า
ค่ะ
เงินที่ได้มามันไหลทิ้งหมด
ใช
หายไปหม่ดมันไม่เหลือเก็บ่เลยนะคะ
ใช พูดถูก พูดถูก
อันนี้ก็คือต้องไปแก้ตรงนี้นะคะเสริมจมูกเพื่อจะดึงดูดด้วยทำให้คู่ได้คู่ดีด้วยนะคะ
<chuckles> พูดถูก <chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็เพราะว่ามันมันเหมือนบุบลงไปเยอะเลยนะคะ ตรงจมูกตรงนี้นะคะ
อืม
ไปแก้นะคะ
ค่ะ
ไปให้ให้หมอทำศัลยกรรม
ค่ะ
เพราะสมัยนี้ก็ การทำศัลยกรรมเติมเต็มในส่วนที่เราไม่มี การสักลายมือเศรษฐีก็เป็นการทำศัลยกรรมเติมเต็มส่วนที่เราไม่มีนะคะ เติมเต็มให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้น สวยขึ้นนะคะ
ค่ะ
การทำศัลยกรรมดวงนะคะ การทำศัลยกรรมใบหน้านะคะ ทุกอย่างเป็นการทำศัลยกรรม ส่วนไหนที่เราไม่ดีไม่เด่นแล้วก็ไปทำไปแก้นะคะ อันนี้เหมือนการลายมือเหมือนกัน เป็นการทำศัลยกรรมลายมือนะคะ
ค่ะ
บางคนไม่มีเส้นวาสนาเราก็เติมเส้นวาสนาเพื่อจะมีโอกาสมีโชคลาภในเรื่องต่างๆเข้ามากขึ้นนะคะ ประสบผลสำเร็จง่ายมากขึ้น มีคนอุปถัมภ์มากขึ้นนะคะ เป็นการดึงดวงกระตุ้นดวงให้สำเร็จง่ายมากขึ้นนะคะอ่าก็ขอให้ลูกค้ากลับไปร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ค่ะ
โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ